ต้องช้ตัวโรงงานใ้ด้วยครับตัวรถตัดแต่งนะครับตัวรนะครับตัดนตงได้ดังตัดต่งได้ตัดต่งดตัดตัดไเรื่อยครับตัดมือถือให้ติดตั้งสีนลูกสตบดลังมันก็เดินเดติดแบเดียวนะครับ

อยู่บะเสยหนาทั้งท่าลรงานรถมีปัญหารัฐบาลเชื่อว่าสอบตไขกัตายและัฐบาลบาดได้ดูดทำีอย่างนั้นนะเฮ้ยแล้นไก่ไกหนาไก่นะร